ต้อยบักม่วง สวัสดีจ้า พี่น้องสุผู้สุคนต้อยบักม่วงบักม่วงต้นสูงคัก นี่ พี่ตกลงมาแตกเลย ถ้ามันตกลงมาเด็กก็แตก โอ้ย เอาพริก เอาพริก เอาเกลือลงนี่แซ่บเลยนี่ ต้นมันสูง มันนะปลายดอแด้ ต้นสูงแล้วกระโดกคัก ยังได้เสียวลงมาได้ปะนี่ แต่สองถุง เหยียบดีๆเด้อ ต้องขึ้นต้นอันนี้เราจะค่อย ยับมาทางนี้ทางนี้นี่ต้นมันซอยเอา เอาตะกร้อตะกร้อต้อยเอา ปี นี่กระทุงหนึ่ง มันคือออกหัวเหลืองๆแล้ว
พ่อผมแล้วมันคนเหมือนว่าเบิ่งไอ้หน่วยหลอกกัน
หน่วยมันก็สิแก่จักหน่อยแล้วล่ะนี่เนาะ
มีหน่วยหนึ่งก็หลอกกันเห็นบ่
เออ
ใกล้สุดแล้ว
นี่หน่วยนี่หัวเหลืองแล้ว
ฟังเสียงสีเหลืองเพราะว่ามันบ่ได้ไฟเสียครับ
ผู้ซอยบักม่วงให้ ต้อยบักม่วง <laughs> ปาดหมองหันแม่ก็ดกคักแท่นั่นน่ะ ปาดมุมนั่นน่ะ แม่นนั่นละดกยางคักเลย เป็นพัวอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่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 มุมมุมมุมตรงนั้นได้ไหม ตรงนั้น สีเบิ่ง สีเบิ่งก็บ่เห็นดอกมันเป็นแสงสะท้อน ปาดดกคักอีหลีประมาณ สิบ สิบกว่าพุ่นล่ะ เพิ่นกำลังขึ้นไป เอาตะกร้อขึ้นไปนำ งางาสิจับก็บ่มี มะม่วงอีหยังมาดกคักดกยามนี่ บ่แม่นหนามันก็ได้ ฮะ
ฟังย้อนตาย
ถึงบ่หมองหัน ต่อยาก มองสิให้มองสิยืนก็บ่มี มุมทางฟังทางผุนมันดกอีหลีทางตึกเขาเจ้า ดกคัก เด้อไผสิอยากกินมะม่วงนำมากินนำเด้อจาน เอิ้ง มันเหลี่ยมตา พุ่นนะ ต้อง ไม้กะสั่นอ่อนๆ เสื้อสีได้แต่ละหน่วยพุ่นนะ บักม่วงกับหน่วยใหญ่พร้อมเด้ บักม่วงกับหน่วยใหญ่มีแต่หน่วยใหญ่บักม่วง หม่องคนสิยืนก็บ่มี ได้ได้มาแล้วสองถุง ได้มาแล้วสองถุงพุ่นน่ะทั้งต้นมันอีกบักดกเลย สูงแน่น่ะนะ แต่ต้นมัน ต้นมันขึ้นไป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  บักสูงเลย ใครอยู่มันบ่มีมดแดง มีบ่ มีมดแดงบ่ มดแดง คันมีมดแดงน่ะมัน แตกออกมากัดคน
ว่าไปเล็กน้อยก็แดดก็ย่าง
กะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดอยากกินมะม่วงมากินนำเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องสาวน้อยบ้านนาค่ะ ขอบคุณค่ะพ้อกันใหม่ค่ะ ต้นมะม่วงบักสูง